สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงกันนะคะ ตอนนี้กำลังดูแลบ่อจิ้งหรีดกั๊กของน้านิด รอบนี้ให้เป็นต้นกล้วยหลักๆเลยค่ะ พืชอย่างอื่นเก็บแป๊บเดียวหมด นะ คอยหลังไปเกลี้ยงเลย ก็เลยทำการตัดต้นกล้วยดีว่ามีสวนกล้วยสะดวกไปสำหรับท่านไหนที่ไม่มีต้นกล้วยปลูกได้ ปลูกง่ายขึ้นทุกสภาพดินเลย นะเอาไว้สำหรับให้แมลงเรากินเป็นการลดต้นทุนในช่วงที่เขากินเยอะไปในตัวด้วยนะคะเพื่อน แล้วก็ข้อดีก็คือจะสามารถ เกาะเป็นที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมได้ ก็ลดในเรื่องของการกัดกันเองได้อีกเหมือนกัน ส่วนหัวอาหารอันนี้ยังคงให้นะคะ ให้ควบคู่กัน ตัวไหนอยากอาหารก็ไปกิน ตัวไหนอยากต้นกล้วยก็มากิน เขาก็จะได้กินอาหารที่ทั่วถึง ไม่ได้ไปแออัดเบียดกันอยู่ในถาดอาหารซะอย่างเดียว เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ แล้วก็ ไวกักสิ่งที่ควรระวังย้ำอยู่เสมอ ให้พืชผักไปเนี่ยเสี่ยงในเรื่องของบ่อเกิดแก๊ส ฉะนั้นให้ระวังแล้วก็เฝ้าสังเกตดีๆ หากผิดปกติเพื่อนๆต้องทำการระบายอากาศ ให้เย็นให้บ่อเย็นที่สุดนะ เพราะว่าอากาศร้อนบ่อเกิดแก๊สเนี่ยจะทำให้แมลงเราตายเยอะนะคะ เขาขาดอากาศหายใจ นะ ตัวนี้เป็นสาเหตุหลักๆสำหรับท่านไหนที่กำลังเริ่มหัดเลี้ยงใจร่มๆนะ ค่อยๆสังเกตค่อยๆเรียนรู้เข้าไป ในคลิปของน้านิดเองก็จะมีในช่วงของแต่ละวัย มีเทคนิคแต่ละอย่างให้คอยสังเกตอยู่เรื่อยๆนะคะ เกิดจากประสบการณ์ที่เลี้ยงมาแล้วก็คอยจับสังเกตนะ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะมีวิธีที่ดีกว่าที่น้านิดใช้ แล้วก็น้านิดเลี้ยงนะ หากเพื่อนๆมีแนวทางที่ดีกว่าก็สามารถทำได้เลย นะ ดูช่องน้านิดได้ความรู้จากน้านิด นำไปเลี้ยงแล้วก็สร้างรายได้ ดูแลครอบครัว ดูแลคนที่เรารัก ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ยอดขายปังๆ ออเดอร์ปังๆ ร่ำๆรวยๆ เฮงๆ ทุกๆท่านนะคะ